ไม่ใช่แล้ว
กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลงด้วยครับเด้อ FC เป็นที่รักทุกผู้ทุกคนนะครับ คลิปเกือบก็บ่ค่อยได้ลงเลยครับ มื้อนี้ก็แกะบักขามนะครับ หารายได้พิเศษนะครับ ก็พอดีพันเต้ยบอกว่าจ๊ะเอ๋อยู่รังหนึ่งนะครับ อยู่ต้นแดงนะครับ พันเต้ยบอกว่ามา มา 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 แน่ ก็เลยมาหาพันเต้ยนะครับ พันชลาหน้าตาดี หน้าตาสุดยอดพี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อครับ ลืมไปนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปชมนำกันครับข้างใน ลูกพี่เขาเตรียมตัวนะครับ ขวานทอยไปเรียบร้อยเด้อนะครับ อะไรขาดตกบกพร่องมันสิยากเด้ บ่มีผู้มาเอาให้ ลุงมาเอาบ่ได้เด้ ครับผม คืออยู่ดอกวะพี่น้องเอ้ย ไปหัวหน้า ลำเลย
เดี๋ยว ไปไม่ได้ทันนี่เลยอาจารย์เอ้ย
น้ำมีไหมนาย
ไม่เหลือครับ
นี่ น้ำไม่มีเป็นไรเนาะ ขอให้ขาวจั๊วะ
ขาวจั๊วะไปก่อนนะ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ ดูบนหัวแกด้วยนะอาจารย์
สูตรไหนครับ ขึ้นมา ลืมย่าม ลงไปเอาย่าม <laughs> สูตรอีหยังนี่พี่น้องเอ้ย เฮ้ เออ เมื่อยแล้วเด้ ขึ้นไป
ตายว่าจริง
ไปขึ้นเหลี่ยมนั่นก็เหนื่อยเลยเด้ลูกพี่ ขึ้นเหลี่ยมนั่นก็เหนื่อยดิ
เดี๋ยวจะรับขาก่อน
พันเต้ยไปขึ้นเหลี่ยมนั่น พันเต้ยก็เหนื่อยดิ <laughs> นะครับ พันเต้ยกำลังขึ้น เออ ได้ยังลูกพี่ ครับ เมื่อยเป็นกันดอกพันเตะ หนามใช่ไหมล่ะพันเตะ จับไม่ได้นะกิ่งตายนั่นจับกิ่งนี่ นี่ หาทางได้ยัง
ยัง แกต้องขึ้นไปก่อนนะนี่แกเอาก่อน เป็นแผ่นใช่ไหม
ครบไม่จุดน่ะ <laughs> แน่นอนเนาะ น่าเนาะ ครบไม่ต้องใช่ไหม จุดเอาต้นหนาพึ่งเลยเนาะ
แน่นอนมั้ยอาจารย์ เดี๋ยวพักเหนื่อยก่อน
เหนื่อยก็พักครับพี่น้อง ไม่ต้องรีบครับ ถ้ามันตอดมาอะไรก็รีบ ใส่ผมแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ
โอ้เป็นแผ่นเปี้ยจาน
ไฟเอาไปรูปมันหลายโอ้ถอดแล้วนายไฟลุกไฟลุกไฟลุกเอาออกเลยพอ
โอ้น้ำสวยกิ๊กเลยจาน เห็นน้ำไหม
น้ำสวยนี่
ดูอ่ะ พิตาสวยเลย
น้ำแน่นเปี้ยนี่ โอ้
โอ้จะได้อะไรนี่
ได้ล้างไปแล้วกาแฟดิ ใช่ไหม
ใช่
ครบเอาออกไกลๆนะมองไม่เห็นผึ้งเลย
ไปดูน้ำดู เป็นไง อู้น้ำงามจาน
น้ำสวยครับพี่น้อง เดี๋ยวพันเต้ยเมียนครับ
รูปแล้วนะ น้ำ
เบียร์เลยไหม
เยอะเลยจาน เดี๋ยวไหม
เบียร์
เปียเปียเปีย
เอาลังก่อนนะ
ฮะ
ตัดเอาลังก่อน
เอาไว้นี่ลัง
เอาเลยไปแลกกาแฟกินก็ได้
มันสองท่อนอยู่วะ
สุดยอดครับ
เป็นเดือนห้านั่งงี้ได้ไหม
ก็ได้เป็นบางลัง ครับผมก็เดี๋ยวพันเตอร์จะโยงลงนะครับพี่น้องหาช่องไหน ช่องลง เสร็จแล้วก็จะลงไปถอดทอย ทอยเท่าไหร่20 บาทนี่ลูกพี่
20 บาทครับฟรีทั่วประเทศไทยส่งฟรีนะครับผม
ของลูกพี่เหรอ
ฮะ
ของลูกพี่เหรอขโมยเอา
ขอฟรีครับ
ขโมยเอา
ขอฟรีอย่างเดียวครับนี่ มาตรฐานครับทอยมาตรฐานต้องทอยพานชาลานะครับผม
ครับกว่าจะขึ้นต้นไม้ได้เนาะ ถ้าตีทอยเทศแต่นานแล้วเนาะ
ครับ
รุ่นใหญ่ดื่มอย่างเดียวเนาะ
รุ่นใหญ่ดื่มอย่างเดียวรุ่นเล็กดื่มไม่ไหวครับใจจะขาด
ครบเครือบก็ไม่เอาเนาะ
ไม่เอาครับรุ่นนี้แล้ว
โอเคครับไปครับเดี๋ยวลงต้นไม้ให้ลูกพี่ก็ถอดทอยนะครับโอ้ครบสองอันควรกบกลุ่มเลยพี่น้องเลย สุดยอดครับผมไปลง